วินัยสงฆ์ข้อที่ เก้า จากพระปาติโมกข์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ หรือสังฆาทิเสสข้อที่ หก จากทั้งหมด สิบสาม ข้อ บาลีว่า โยปนะภิกขุ อิทิยา ปุริเสนวา สังวาสัง สังวิหาเรยวา สังวิหาเรตัพพังวา ปัสสติวา ปัสสาเปยวา โสสังฆาทิเสโส คำแปล ภิกษุใดเป็นพ่อสื่อแม่สื่อ หรือช่วยให้หญิงกับชายอยู่ร่วมกันในทางชู้สาว ด้วยจิตกำหนัด ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ต้นบัญญัติมีเหตุจากภิกษุบางรูปเป็นผู้แนะนำหญิงชายให้ได้อยู่ร่วมกันเป็นคู่ครอง โดยไม่ได้มีเจตนาเพื่อธรรม แต่เพื่อสนองราคะหรือผลประโยชน์ส่วนตน เช่น กล่าวถ้อยคำว่า ท่านทั้งสองเหมาะสมกันนัก หรือ ชายผู้นี้ดี หญิงผู้นี้งาม เหมาะแก่กันนัก แล้วจัดให้พบหรือให้แต่งงาน โดยมีเจตนาทางกาม ชาวบ้านเห็นเข้าก็พากันติเตียนว่า พระเป็นพ่อสื่อ พระศาสนาจึงเสื่อมศรัทธา พระพุทธเจ้าจึงตรัสบัญญัติว่า ภิกษุใดเป็นพ่อสื่อแม่สื่อ หรือจัดให้หญิงชายอยู่ร่วมกันในทางกาม ต้องอาบัติสังฆาทิเสสคำอธิบายโดยย่อ สังวาสัง หมายถึงการอยู่ร่วมกันทางกาม สังวิหาเรยะ คือการจัดให้หญิงชายอยู่ด้วยกัน ถ้าภิกษุช่วยให้หญิงชายแต่งงานโดยสุจริต ไม่เจตนาทางกาม ไม่เป็นอาบัติ แต่ถ้ามีเจตนาเพื่อให้ทั้งคู่เสพกาม หรือพูดสนับสนุนในทางราคะ เป็นอาบัติสังฆาทิเสสจุดสำคัญคือ เจตนาส่งเสริมกาม ซึ่งเป็นการละเมิดพรหมจรรย์โดยอ้อม